สวัสดีครับเพื่อนๆท่านใดที่ ที่บ้านใช้เครื่องตัดหญ้าแบบนี้อยู่บ้างครับ เจอปัญหาเอ็นหมดเอ็นเอ็นที่เราใช้งานตัดหญ้าเนี่ยครับมันหมดครับ โดยที่ไม่ได้เตรียมไว้แล้วก็จะเตรียมจะตัดหญ้าในวันหยุดนะครับ นี่ก็จะมีวิธีมาแนะนำง่ายๆนะครับ แก้ขัดไปก่อนนะครับ โดยใช้โดยการแกะตัว ที่ใส่เอ็นออกมานะครับ โดยวันนี้เราจะใช้ cable tie นะครับ cable tie ที่ไว้รัดของนะครับ วิธีการก็คือเอา cable tie มาสอดลงในรู ทั้งสองด้านของตัวที่ล็อก ที่เก็บสาย เอ็นนะครับเห็นไหมครับถอดถอดที่เก็บสายออกนะครับ แล้วก็เอา cable tie รัดเข้าไปทั้งสองด้านนะครับนะรัดด้านแรกแบบนี้ ครับสปริงทิ้งไว้ก็ได้นะครับไม่เป็นไร แล้วก็รัดอีกด้านหนึ่งครับ หลังจากนั้นก็ใช้กรรไกรนะครับกรรไกรตัดให้พอดีกับขนาดของตัวป้องกัน ป้องกันหญ้ากระเด็นนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลองใช้ดูนะครับ ครับก็ใช้ได้นะครับ ตัดด้วยไอเดียง่ายๆนะครับแก้ขัดนะครับยามไม่มีเอ็นนะครับเอ็นหมด มาดูผลงานนะครับก็เตียนดีนะครับ แต่ปัญหาคือหมดไปค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ cable tie ครับ